โอ้ย ได้ มิดซีรีจอย ครับ มื้อนี้เฮามาขุดแมงอีนูนนะครับ พี่น้อง จะเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่
หู้หู้มันหายไหม หาหู้มันก่อนนี่ มันจะอยู่ในหู้ ตัวมันสีเขียวๆนี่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 เห็นแล้วนี่นี่
เฮ้ย
นี่
เอา
เห็นไหมนี่นี่ มันจะอยู่น้ำ กอไม้น้อยๆนี่ เหลี่ยมเหลี่ยมนี่นี่นี่
เออเห็นแล้ว
อ่า
โอ้ได้แล้วครับ มาแล้ว
บางหู้ก็มีอยู่เป็นคู่ หู้ก็ใช้โสด
แมงอีนูนครับพี่น้องครับ
นี่ครับ หากินตามภาษาไทยบ้านเฮาครับ นี่นี่นี่หู้มันจะเป็นยังไงนี่ใส่มีกันบ่
ครับอ่าอ่า
เอาแถวๆนี่
พี่น้องเมืองครับฮู้เป็นยังไงครับ
มันจะอยู่ตามกอไม้ยังสิยังสินี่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 
เอาเอาเห็นแล้วครับฮู้ครับ
หู้มันนี่
อืม นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับฮู้แมงอีนูนครับ โอ้จะมีขวยขึ้นมา
นี่สวยขึ้นมาคือจิโปมแต่ว่าใหญ่ให้จิโปม
เอาครับเบิ้งคุดมานี่
โอ้โหนะครับมือใหม่คือกันครับกำลังเคยหา
ผู้ลางคนเนี่ยเบิ้งบ่เป็นนะครับจักฮู้หยังเป็นฮู้หยัง ใส่หูหายไป
ใส่ล่ะ หาย
หูหาย อ๋อ ต้องแง่เบิ่งหูนำ
แมนครับมันจะเป็นตันหูมันตัน ใส่ล่ะหาย
อืมมันมักสิอยู่น้ำหากใหม่มาโอ้นี่นี่
โอ้นี่นี่ นี่ครับนี่
ได้อีกแล้ว
บ่ลึกครับนี่เบิ่งขุดน้อยๆเคลียร์ๆไปครับ
อืม
อืมครับ
ไป ต่อไปครับ
ต่อไปครับ มานี่ไปหาคุณแม่ครับคุณยายครับคุณมืออาชีพ
แม่ใหญ่เจ้าเฮ็ดหยังแม่ใหญ่
นี่แม่ยายอยู่ทางที่ครับผม โอ้ผมนี่มือสมัครเล่น นี่คุณยาย
เออแล้วยายมันพุด
ได้ว่าไม่ใหญ่
เห็นดอก
โอ้ ไม่ใหญ่ได้เอาหมากก็มันบ่มันนี่
บ่มาตะไผ่
ได้ไป
เนี่ยตกยางออกแล้วโอ้ยจักอยู่ทางไหนดอก อืม ไม่เห็นซ้ำ
ใส่
มิดซีรี ไม่อยู่ห้อง
คือตัวกันแท้
โอ้ย เห็นดอก อืม บ่เลิกปานนี้ดอกมันจะอยู่ ไปหาหม่องใหม่ หาขวมกัน
เอาพี่ตัว ใส่เข้ามาเบื้องหน้ามันได้หลายปานใดแล้ว
นี่ก็หลายดอก
โอ้
ก็มา
นี่ ใส่ขวดไว้ แมงอีนูน ไปครับเดี๋ยวสิตามแม่ใหญ่ไปครับ ให้เพิ่นพาเบิ่ง ฮูนเป็นยังไงก็ว่า
อืม
ใส่มันอยู่น้ำหยัง
เหงาไหม
เหงาไหมโอ้
หูเก่าหูใหม่บุญบ่มั่นใจดอก
เอาลบเสียมก่อน
โอ้ฮะพอจ้อย
ใส่
นั่น
โอ้ บ่เลิกตัวนี้
บ่บ่เลิกเคี่ยเหรียญหัวกับพ่อ
มันจะอยู่หลายตัวปานนั้นบ่
ก็ลังอันกับตัวหนึ่งสองตัวสามตัวแล้วแต่ เออหูนี่มีตัวเดียว โอ้ย ผูกข้อตาย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เรื่องไหนมื้อใดมื้อนี้คือได้มาหาแม่อีนูนครับ
ฝัน
ฝันว่า
ฝันว่ามีคนชวนมา ตื่นขึ้นก็เลยชวนคนมาเลย
<laughs> ป่านนี้เคยมาอยู่ดิป่านนี้
เคยมาเที่ยหนึ่ง
ตั้งแต่จำความได้
แม่ เป็นไดเนาะ
อ๋อ เห็นอีกแล้วครับ มีบ่บูนี่
เป็นสิ ช่วงสิบ่อยู่รูเก่า คันเห็นน่ะพอแล้ว อืม อื้อห่า
อุ้ยพออีหลี
ขัวทิ่มขัวหัวตัวนี้
อืมมีอีกบ่
โอ้ มีอีกอยู่นั่น นั่น
เฮ้ยสองตัว
อืม
โอ้
สับจ้อย อืม
สับแล้ว
สองตัวกันละว่านี่ อืม เบิดแล้วล่ะ อืม
โอเคหูนี่สองตัวผมได้แค่ถือเสียมครับ เบิ่งบ่เป็นนำเขาดอก เอาแม่ใหญ่เพิ่นเห็นอีกแล้ว
เออ มีแต่หินเท่าละบัดนี้
โอ้หินหลาย
อยู่บ่น้อ
อันนี้มันเป็นหินภูเขาไฟบ่
ภูเขาไฟ วาย
เอ้าเจอแล้ว
อืม นอนแอ่งแม่งจังงอง
โอ้
ตัวเดียวละว่านี่ อืม อืม
ได้ตัวเดียวครับคู่นี้
มองมาอยู่นี่ก็บักขาม
ไกลบ่
มันเป็นฝายมันจะเป็นฝายน้ำล้นอิหยัง
อืมนี่ครับพี่น้องมีชาวบ้านมาหานำพร้อมเขาเจ้ามาหาหยังเขาเจ้ามาหาเห็ดครับไปเบิ่งผู้เพิ่นได้เห็ดบ่
รับรองปุ๊บได้บาทเจริญ
จักพานบอกภาษาหยัง แปลน้ำแปลน้ำ
บาท มัดรวมเต้ากัด
ยายหาอะไรครับยาย
หาผักเจ้าเอ้ย
ผักอะไรครับ
ผักไข่โปะผักกระบุก
ม้วน
เอาผักผักใบม้วน
นี่น่ะนี่น่ะ
อืม
อ๋ออีปุ๊ก
โอ้
กระบุกกระบุก
กระบุก
เออ
อันเขาเอ็นอย่าง
อีพุกอีพุก
อีพุก
อีพุก
อ๋อ
อืมนี่แหละ
อีพุก
ในในในไอ้นั่น ในแม่กระยุง
ยงโน่นครับ
อืม
ผมมาเดินเล่น
โอ้
อ๋อ
มีผักอะไรบ้างครับนี่
มีแค่นี้แหละลูก
อ๋อผักใบม้วน
เออ
ผักอีพุก
เออไอ้พุกนี่เขาเรียกงั้นนี่
ลาวครับ
โอ้ลาว พุกอีพุกรู้จักบอกลาว
ต้นมันก็คือไอ้ เอ๊ะต้นนี้คือที่
เฮ็ดมันมีงอกเพราะมันแห้งแล้ว
อืม ยายไปขายบ่ครับ
ขายดอกเอาไปกินลูก
เอาไปกิน
อืมเคยมาดอกหลายวันเลย แต่เฮ็ดยุดงอกก็เคยได้มามา
เฮ็ดม้วนไอ้ผักม้วนมันหลาย
อืม
เก็บผักม้วน
โอ้ <laughs> ม้วนอีก โอ้อันนี้ได้ผักใบม้วนเหมือนกัน
อืมเอาแต่ผักใบมูลแล้ว
โอ้
ผมเห็นเนี่ยเขาพนมรุ้งเจริญมา มาตรงนี้น้องเจริญเลย บาท
เอา ไม่ใช่เจ้าจะยังไง ดอกกระเจียว คือหมานแถะมันนี่
เดียวนี่
<laughs> ใช่
นั่นดิต้องแทงไหม
เอา ออกมาทำไม เอา ที่เป็นสั่น ไม่เห็นแล้วนี่ โอ้ย ไม่ไม่ เอี่ยมเอี่ยมอ่องอ่องพี่น้องเอ๋ย หายจ้า
เห็น
อืม โอ้ยเนาะ
เอ๊ะใจ
น้อยเดียว
ให้พ่อใหญ่เจ้าได้หลายปานใดพ่อใหญ่
ผู้ใดหน่อยหนึ่งพอ กินสดสด
โอ้ ไม่ขัว
ครับทิมหลายอยู่ เป็นไงเอือดผู้เฒ่าเนาะ
<laughs> นี่พ่อใหญ่เจ้าพ่อใหญ่
นี่คือกิตะกนเนี่ย
เอาแม่เจ้าสับหางไม้เฮ็ดยาบ่
โอ้ยหายาไปปัวโควิด เอ้ย อยู่บ่เนาะ ที่หูปิกปิงเป็นสั่น โอ้ยเนาะ
โอ้อยู่ลึกปานนั้นติ
หาย